แม่แก้มเปิ้นวันละเดินอยู่บนหาดทราย แม่ลูกสาวไผคือมังงามแท้ลา หน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกา อ้ายบอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโทะตามตรงอก
ก็แถวนี้นะพ่อเนาะที่ว่าต้องข้ามน้ำไปอ่ะ
ใช่
เออ ต้องเข้าขวาให้ได้ก่อนใช่ไหมตอนเนี้ย หาเราใช่ไหม เราที่เรือนไม้ชายคลองไม่ใช่บ้านไม้ชายคลอง เออ
แล้ว
บ้านไม้ ที่เราเช่ามาบ้านเขายังไม่
บ้านไม้
ตรงนั้นเหรอ
วู
แม่
้
ไม่ไม้อันนี้ วันนี้ไม่กินแล้ว
สวยมากเลยอะ ถึงแล้ว Daddy
Hello.
ออกกันมาตั้งแต่แปดโมงสี่สิบตอนนี้ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงตรง เป็นไงคะคุณพี่
ออกมาตั้งกี่โมงวะแปดโมงแปดโมงสี่สิบ
แปดโมงสี่สิบ
เก้าโมง สิบเอ็ด
อืม
สองชั่วโมงครึ่ง
สองชั่วโมงพอดีสวัสดีค่ะ
ดี
ดีมากเลยร่มรื่น นี่มีเรือ มีเรือสองตัว
อืมสวยจัง
สวย
เออ
จะมาพายเรือตรงนี้
เออเนาะ
อืม โอ้ยลมโคตรเย็นอ่ะ
อืม
นี่คุณพ่อกับคุณแม่ นี่ มีขายผลไม้ด้วยอ่ะ
อืมห้าโมง
ได้ป่ะห้าโมง
ไปหิ่งห้อย
กำลังเดินไปที่บ้านพักแล้วนี่พักของเรา นี่บ้านที่เราจะพักนะคะ ว้าว นี่ห้องเรา นี่ สวยอ่ะ สวยมากเลย นี่คุณพ่อจะรีวิวห้องน้ำให้ดู อ่ะ เปิดเลยค่ะ อ่า ห้องน้ำเราก็ประมาณนี้เนาะ นี่ ก็จะเป็นแนวบ้านไม้เนาะเอว อ่ะพ่อเข้าป่ะ รีวิวตู้เย็นที่พัก นี่ตู้เย็นเย็นนะ สามารถซื้อของมากินได้ มีที่ตากผ้า หน้าต่างบ้านมาเริ่มเลย แล้วก็เตียงแยกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นของพ่อกับแม่ ของเจแล้วก็ของหนู อันนี้เป็นหน้าต่างนะ อันนี้ก็คือเป็นบ้านของคนอื่น ซึ่งเราวันนี้เราโชคดีมากเลย เพราะว่าบ้านข้างๆฝั่งนู้นนะคะ ที่ติดกับเราเลยยังไม่มีคนนะ แต่อีกวันหนึ่งไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า บ้านหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ที่ดูมาเนาะ แต่ว่าห้องมันเล็กกว่า พ่อเรากำลังจะไปไหนกัน
กินหมูกระทะ <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวหมู
ไป
มะนาว
อันนี้ก็สวย นี้เรากำลังจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวขึ้นชื่อด้วย ใช่ไหมจ๊ะเจ๊
ได้จ้ะ
นี่
ก๋วยเตี๋ยว
คนหลังเขาอยากกินแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวหมูมะนาว
หมูมะนาวจ้า
หมูมะนาวแม่บุญมี
แม่บุญมี
อืม
หิวแล้วแหละประเด็น
คนว่ารถรถมันมันไปของมันเนี่ยเออ
ไม่ถึงแล้วค่ะ
ไปแล้ว
โอ้ร้านใหญ่เนี่ย นี่ก๋วยเตี๋ยวร้านแม่บุญมี ของฝาก
แม่
ตอนนี้หลับกันหมดแล้ว เดี๋ยวไปพักมาเรากำลังจะไปขึ้นเรือแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังรอขึ้นเรือแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาจะห้าโมงแล้วเนาะ เรือออกห้าโมง พี่ส้มหิวไหมคะ หิวมาก หิวมากเลย พร้อมจะไปเดินตลาดแล้ว
ได้
และให้เดินตลาดประมาณชั่วโมงครึ่งครับ ดีไหม
นี่นะคะ เราอยู่บนเรือแล้ว เห็นไหมคะ กำลังจะไปที่ตลาดน้ำเนาะ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่า เสียงดังมากเลย เจ๊ส้ม พานขึ้นสะพานแล้ว
อันนี้คือถนนใหญ่
โอ้ โรงแรมสวยมาก พ่อตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
อัมพวาครับ
อยู่ท่าอะไร
ถ้าพุงหิ่งห้อย
<laughs>
ถ้าหิ่งห้อย
ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดแล้วนะคะกำลังจะมาหาของกินใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเค let's go โคตรเท่เลย ถังขยะ
เป็นแบบเรือที่มาจอดขายของเต็มเลย
สวยอะ
ว่าเรือบนที
<laughs> ภาษาไทย
นะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่างเงี้ยแหละ
เท่เนาะ อันนี้เตี๋ยวลา เตี๋ยวกะลา เตี๋ยวตกกะลา เนี่ยเตี๋ยวตกกะลา โอ้ ร้านสวยอ่ะ
ใช่
เตี๋ยว สวยมากเลยร้าน อาปู
อยากให้ไปงาน
ไข่เจียวปู <laughs> ฟินเฟอร์
เขาอยากให้พี่แจ๋วไปงานวันที่แปด
ไม่มีเรือขายอาหาร
แผนที่อัมพวา อันไหนบ้านเราอ่ะ มารับแล้ว ไม่เห็นเลยหิ่งห้อย <laughs> เต็มเลย สวยอ่ะ พ่อฝั่งนี้เต็มเลย เนี่ยบนต้นไม้เนี่ยเต็มเลยอ่ะ ไปแล้วค่ะ เข้าบ้านได้ มาม่าเป็นเหตุ หิว ต้องออกมาต้มมาม่ากิน ได้แล้ว <laughs> พ่อตื่นแล้ว
เออ
เมื่อคืน
ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวกัน
จะบอกว่าเมื่อคืน
อ้วกแตก <laughs> เมาเรือ
ไปสามบทเพลง
เมาเรือ
หิวมาก หิวมาก
หิวมากเลย นี่ไง ไปเติมพลัง แล้วเมื่อเช้าจะบอกว่า ตื่นไม่ทัน
ตื่น ตื่น แต่ไม่ไป
ไม่ได้ไปใส่บาตรไม่เป็นไร
จะนอน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะแก้ตัวนะคะ ทุกคน อืมปลาท่องโกแยม ห้องอาหาร ตอนเช้า กินอะไรอ่ะ
น้ำข้าวต้ม
อุ้ยเหมือนเมื่อคืนเลยไหม ไข่แดง น้ำตาล เมื่อเช้านั่งริมคลอง ดิบ
อืมไปดูไก่
บ้านเราเนี่ย บางขันแตก เหมือนตอนไปอยุธยาแก พาไปนั่งวนรอบนึง หลงด้วยข้ามฟาก
ตรงอะ โอ้
อันนี้คือ ผู้คนที่จะมาขอพรจากวัดจุฬามณีนะคะ
วัดบางกุ้งไง
นี่เรากินอะไรคะ
ส้มตำค่ะ
นี่ เราสั่งไลน์แมนมาเมื่อกี้อ๋อ
ไลฟ์
หิวหรือยัง
กำลังจะหิว กำลังจะหิวกำลังจะหิว
กำลังจะหิว อ่ะเดี๋ยวรอคุณเจก่อนนะคะ กัน เราอยู่ที่ไหนคะ
ใช่บางกุ้ง
เรามาไหว้พระกัน ขอพรปีใหม่
ถึงแล้วเลยตลาดน้ำบางน้อย
ทางงูเลื้อย
เจ๊แตนผัดไทย
นึกว่าไปนั่นเถอะตอนนั้นน่ะแม่กำปองอะโค้งๆเยอะๆเงี้ยดูดิดูทาง ดูทาง ดูทาง เหมือน เหมือนอยู่บนเขาอะ ขนมข้าวหลาม ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่อาสนะวิหารพระแม่บังเกิด สวยเนาะ เงียบ สงบ ไม่รู้เขาให้เข้าข้างในได้ไหม มันเปิดแล้วแต่มันเปิดอีกทิศนึง ประตูอีกทิศนึง เย้ได้เข้าแล้ว นี่ เรากำลังจะไปที่ท่าเรือกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรากำลังจะไปถ่ายรูปที่เป็นโบเก้ อ่ะ ดูหน้าคนพามา ไม่เห็ เห็นเลย
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็จะออกมาแนวหวานหวานเนาะ
โอ้มันมืดนะคะ
ดูทาง
มันมืดนะคะทุกคน
ก็คือมืดจนไม่เห็นหน้าพวกเราสองคนแล้ว
สวย
ตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วโบเก้กำลังได้เลย mission เราคือหนึ่งซื้อน้ำตาลสด <laughs> อีกการหนึ่งคือถ่ายรูป โอเค ไป โอ้ย ออกมาจากรูแล้วสวยงาม นี่วัดนี้ที่เราจะมาขึ้นเรือ
มีมีรถเปล่า
บอ
ไป ไปก่อนไปก่อน
วัดนี้นะคะ นี่เรือข้ามฟาก ทำไมเมื่อวานไม่เป็นอย่างนี้สวยวะ
โอ้ เราไม่เห็นเองมิ้ง
เมื่อวานยังไม่ทั่วเลยเนาะ
เฮ้ยนี่ไงเรือข้ามฟากโหมืดตื้อเลยเฮีย
สวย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  ก็คือมาถึงที่ขึ้นเรือแล้วไง มีเสียงหมาหอนต้อนรับ
เฮ้ย
นี่ เมื่อกี้มีเรื่องมีอยู่ว่า จะไปแล้วหมากลุ่มนี้
<laughs>
เป็นไงคะพี่ส้ม
มันไม่ใช่แค่กลุ่มนี้ มันมีพวกมันข้างหลังอีก มันมีเพื่อนเยอะ
เออ มันจะมาแง่งแล้วแล้ว ก็คือเมื่อกี้พอจะขึ้นเรือเรือไปแล้ว
เรือก็ทิ้งคนสวยไว้
เออ แล้วก็เลยต้องเดินไปวิ่งไปหยิบไม้กัน
แล้วตอนนี้ก็
ไม่
เฮ้ย อะไรของพวกเองวะ
ตรงนี้เลย และอันนี้คือไม้ที่เราหยิบมา
ฝั่งนี้ด้วย
เออ สองฝั่งเลย ไอหมานี่ อดเล่นเลย ไม่ยอมไปไหนเลยมันจะกัดเราอะ
อืม เห็นคนสวยไม่ได้นะ
ลึกมากเลยเจ๊สัมภาษณ์หน่อยเป็นไง เกือบโดนหมากัดแล้ว
ตกใจมาก
อะไรวะเนี่ย แล้วมันไม่ยอมไปไหนด้วยนะ เหมือนเป็นหมาเจ้าถิ่นอะ ไม่จีเลย ขับรถไปเถอะ คือห่างแค่เพียงเอื้อมมือเนี่ย ข้ามเรือไปฝั่งโน้นถึงแล้ว แต่ไม่ได้ หมาเยอะมาก ทำไมตอนกลางวันไม่มีอ่ะ อืม บาย ไม่ไปแล้วนะ เกรงใจอ่ะ บายบายหมาเจ๊เดี๋ยวมันก็กระโดด
เห่ากันทำไมนะ งานก่อยเลย
เออ
เลี้ยวเหอะ
เก่งได้ไงอยู่บนรถ <laughs> ไม่เอาแล้วอ่ะ แล้วคือเมื่อกี้เปี่ยวแล้วมีมีผู้ชายอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วเราก็ไปลง
เขาตกปลาอยู่
ถึงแล้ว
ถึงอะไรล่ะ
<laughs> เฮ้ย มาตรงนี้ยังดีกว่าเลยเมื่อกี้คือแบบ น่ากลัวถ้าโดนจีเมื่อกี้ก็คือโดนอ่ะ
มันไม่เหมือนเมื่อวานเพราะว่านี้มันมืด
อันนี้มันก็จะ เขาจัดการเตรียมแบบว่าจะสิ้นปีเนาะ เออวันนี้ค่อยคึกคักหน่อยเจ๊ให้เจ๊ส้มที่เคยมาแล้วเป็นคนนำเที่ยว ใช่ปะ
เดินตรงไป
คนเคยมาแล้ว พูดเสียงเหมือนซิริดิ
เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายที่
<laughs> อืม
อืมอัมพวา
การของวันนี้กันก็คือเราจะมาถ่ายรูปโบเก้ตอนกลางคืน
คือ แต่พอขึ้นไปอยู่ตรงที่มีหมาเยอะๆคือวิ่งหนีหมาก่อน
<laughs> วิ่งเขาเรียกอะไรใส่เกียร์หมา
เอาตัวรอดก่อน
ใส่เกียร์หมาเมื่อกี้
ไม่วิ่ง
ตลกว่ะ
ไปแล้ว
นี่ไงเนี่ย
พี่เขาทำ ก็สุดตรงนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว
อืมส้มหิ่งห้อยหกสิบบาท
คนละหกสิบบาท
นี่เงียบเหงาเนาะ อืมนี่เท่อะอันนี้เลย mission นี้ที่เราคิดว่าจะได้รูปสวยๆให้เจ๊นะคะ
จ๋า
อย่างสวัสดิภาพ ถึงบ้านแล้วเมื่อกี้ไปผจญภัยกันมา อิ่มน้ำสำราญแล้ว ก็พรุ่งนี้จะกลับบ้านแล้วนะคะ เป็นไงคะ
เลอตด
<sighs> เหนื่อยมากๆเลย วันหลังไม่ควรเนาะ ไม่ควรออกไปกลางคืนเนาะ
เฮ้ย
โอเคแต่เราก็ได้ของฝากมา
ก็เห็นพูดแบบนี้ทุกคลิปเปล่าวะ
<laughs> ก็โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ